คนต่อยผี จริงๆแล้วผมจะถามว่ามันต่อยผีกี่โมงวะ ผมนับซีนแอคชั่นได้เลยแล้วมันแทบจะต่อยแต่คนน่ะ หนังเบ็ดเสร็จ 90 กว่านาที แต่ว่าฉากแอคชั่นผมพูดได้เลยว่ามันรวมกันไม่ถึง 7 นาทีด้วยซ้ำ แถมยังออนแอนปวกเปียกกว่าที่ผมคิดซะอีก แล้วหนังเนี่ย ปกติหนังมันจะมีอย่างน้อย 3 องค์ใช่ไหม ผมมีความรู้สึกเหมือนหนังมันขาดองค์แรกไปครับ คือองค์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าซึมซับผูกพันไปกับตัวละครได้รู้จักกับตัวละครหลัก คือเปิดมาก็ออกไปต่อยผีเลย คือเข้าใจว่าทำงานกับตรงนี้ เป็นคล้ายๆหน่วยล่าผีอะเนาะ แต่ความรู้สึกเหมือนช่วงแรกที่มันต้องเป็นอารมณ์นิ่งๆของหนังอะมันหายไปเลยครับ มันแบบอยู่ๆก็อะไรวะ อยู่เดินแบบเท่ๆออกไปเลย เหมือนหนังไม่มีการเขียนบทไว้ก่อนนะครับ แล้วหนังไปเสียเวลากับ footage ของคนที่โดนผีเข้า เอาง่ายๆคือนานมาก จนผมจับอารมณ์ไม่ได้ว่าตกลงมันจะแบบ horror action หรือว่า horror ล้วนหรือ horror แบบใน Exorcist คล้ายๆ Exhuma หรือแฟนตาซีหรืออะไรแบบว่ามันสเปซสปะไปหมด หนังทำให้ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นแอคชั่นได้แบบต่อล้อต่อเถียงกับผี แต่ทั้งเรื่องนี้มีผีจริงๆแค่ตัวเดียว นอกนั้นผมขอนับเป็นกีกี้แล้วกันผมขอไม่นับว่ามันเป็นผี แล้วจังหวะการเลี้ยงอารมณ์การบิวหรือว่าการตัดต่ออะไรต่างๆนี่แย่มากครับสำหรับผม มันแย่ยังไง อย่างเช่นแบบเพิ่งตัดมาฉากที่สองตัวละครคุยกันอยู่หน้าคอม แล้วอยู่ก็พูดว่าเนี่ยคิดถึงสมัยก่อน แล้วก็อยู่ก็ตัดไปตรงอดีต ซึ่งแบบ มันไม่ใช่จังหวะที่เราจะได้ศึกษาตัวละครนะตรงนั้นน่ะ คือมันอยู่หน้าจอคอมแล้วเพิ่งทำงานเสร็จนึกออกไหมถ้าแบบว่าเป็นนั่งกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างงี้ แล้วก็คุยเล่นสัพเพเหระปะก่อน แล้วอยู่ๆเราก็แบบ เห็นอะไรสักอย่างแล้วก็ ฉันนึกถึงอดีตน่ะ บอสเก็บฉันมาอะไรอย่างเงี้ย มันเข้าใจได้ แต่นี่คือแบบว่าทุกอย่างมันปุบปับไม่มีจังหวะครับ คือปกติของเรามันมีซีนอารมณ์การเลี้ยงอารมณ์ให้เราไปสู่อีกฉากนึงเนี่ย เราคิดในใจก็จะจ้องอะไรสักอย่างนิ่งๆก่อน เราทำอะไรมันจะต้องมีจังหวะตรงนั้นก่อน มี action เตรียมก่อน แต่อันเนี้ยมันไม่มี โดยเฉพาะฉาก jump scare ผมไม่นับว่ามันเป็น jump scare ถึงผมจะรู้สึก jump scare เถอะงงปะคือมันแบบมันไม่ใช่จังหวะที่แบบอยู่ๆจะโดดไปตรงนั้นน่ะ <laughs> มันกำลังแบบจะไปถึงจุดๆหนึ่งกำลังวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ๆตัดไป jump scare ฟึบ ผมแบบอะไร <laughs> มันแบบ feel แบบจะไปแอคชั่นน่ะ มันเป็น feel แบบไม่ได้ไปเดินในที่เปี่ยวหรือว่าที่ที่มันน่ากลัวกำลังแบบขนพรรคพวกไปแล้วอยู่ตัดไป อีกหน้าหนึ่งที่มันเป็นหน้าแบบคนกรีดร้องอะไรเงี้ยผมแบบอะไร มันแบบ ผมอธิบายไม่ถูกอะถึงแม้ว่าการตัดต่อมันไม่จำเป็นต้องให้เราเตรียมตัวเตรียมใจได้เหมือนหนังไทยแต่คือจังหวะอารมณ์มันไม่ใช่อะมันกลายเป็นตลกอะมันกลายเป็นการจำที่รู้สึกหงุดหงิดมากอะครับแล้วแบบมันมีตรงหนึ่งที่เป็นการดู footage ตรงนั้นผมตกใจจริงแต่ว่าบรรยากาศสภาพแวดล้อมความน่ากลัวการหลอกของผีหรือความแบบ ความเป็นผีอะมันพยายามที่จะก๊อป Exorcist มากครับผมมันพยายามที่จะแบบเหมือนคล้ายๆกับ Exhuma ที่มีการทำพิธีอะไรแต่ทุกอย่างมันโล่งโจ้งครับมันไม่มี impact อะไรเลยแล้วผมแบบ ผมไม่เข้าใจตัวละครผู้หญิงชื่อชารอน เหมือนหนังมันจะเหวี่ยงดราม่าเหวี่ยงน้ำหนักทุกอย่างลงไปในตัวละครนี้ที่ต้องแบกรับพลังนี่แต่มันไม่ได้ปูมาแบบนั้นนะครับตอนแรกคือผมไม่ให้บอกไปคือ องค์หนึ่งมันหายวับไปผมไม่รู้จัก background ตัวละครอะไรเลยว่าแบบว่ามัน suffer หรือมีความทุกข์ระทมอะไรกับการเป็นหมอผีประมาณนี้อย่างไรแล้วอยู่ๆหนังก็โยนดราม่าประมาณนี้ใส่หน้าผมลงตึงผมก็แบบ ผมซื้อไม่ลงจริงๆอะ แบบในโรงผมอะมีคนเดินออกไปประมาณ3คนเว้ยแล้วแบบว่าผมอะอยู่ไปประมาณ70กว่านาทีละแต่ผมไม่รอไคลแม็กซ์เพราะว่าใน60กว่านาทีอะผมต้องรู้สึกว่าฉากบู๊มันทำถึงมันสนุกมันได้เห็นผีแบบสะใจแต่นี่คือแบบว่าเราไปวนเวียนอยู่กับการทำพิธีอะไรต่างๆมันผิดคอนเซปต์กับชื่อหนังไปแล้วอ่ะคือผมบอกว่า ถ้าคุณหวังจะได้ดูหนังแอคชั่น มันก็ไม่ใช่อะถ้าคุณหวังจะได้ดูหนังผี มันก็ไม่ใช่อะผีมันก็ไม่ได้น่ากลัวค่ะมันก็แบบเหมือนหนังคนถูกผีเข้า แล้วเราก็ไม่ได้รู้จักตัวละครหรือว่าเข้าใจตัว big idea ของเขาเลยคือทีมเขามีละ แบบ ทีมล่าผีเจอกับผีตัวดุเลยแล้วไงต่อผมก็ไม่รู้ว่าผมได้อะไรจากเรื่องนี้เหมือนกันบางปมก็กระโดดแบบอยู่ๆก็ ไม่มีเหตุผลเท่าไหร่อยู่ๆอยากใส่มาก็ใส่ อยู่ๆหลอนไปเองตอนแรกไม่อยากรับงานนี้แล้วนะไม่อยากที่จะเข้าไปยุ่งเลยนะอยู่ๆแบบเหมือนอะไรสักอย่างโดนใจหลอนไปเองแล้วก็กลับไปอะไรประมาณเนี้ยมันได้ความรู้สึกประมาณเนี้ยครับมันเลยมีแต่คำว่าอีหยังวะเต็มไปหมดเลยคือปกติหนังถ้ามันมีตัวละครหลัก3ตัวทุกคนจะต้องมีปมของตัวเองใช่ไหมแล้วก็จะต้องมีความแบบกลมกล่อมอะสอดแทรกเข้ามาผมรู้สึกเหมือนไอตัวที่มันถือกล้องอะมันไม่มีบทอะไรเลยเว้ยมันเหมือนมันใส่เข้ามาเพราะมันต้องเป็นทีมแบบทำคอนเทนต์เฉยๆแบบไม่จำเป็นอะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเนื้อเรื่องเลยจะใส่มาเป็นตัวโจ๊กก็ไม่ใช่ แบบไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากหาหนังมาทำคอนเทนต์รีวิวแล้วมีอะไรพูดถึงเนี่ยเรื่องนี้แนะนำครับแต่ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า เวลาชีวิตมีคุณค่ามากผมก็ว่าไม่แนะนำนะครับ ไปดู The Stone รอบ2รอบ3จะรู้สึกคุ้มกว่าอันนี้พูดจริงๆนะ ผมก็อยากเป็นแนวไม่เชียร์ของเขาแบบ discredit เขาขนาดนั้นแต่อย่างที่ผมบอกไปถ้าคุณอยากทำคอนเทนต์อะเรื่องนี้ก็เหมาะกับการลองฝีมือของคุณนะครับไปดูได้ครับ <laughs> คนต่อยผี